สวัสดีครับชาวเน็ตทุกๆคนครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัด Krabi นะครับแล้วข้างหลังผมก็คือวัดถ้ำเสือนะครับนี่เนี่ยครับวัดถ้ำเสือ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาชมนะครับว่าที่วัดถ้ำเสือที่จังหวัด Krabi เนี่ยมันมีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนมัสการพระศิวลีนะครับ เป็นพระเจริญแห่งโชคลาภนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระธาตุเจดีย์นะครับซึ่งมีการให้ช่วยกันร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับ ก็ ทางวัดก็ขอเชิญทุกคนนมัสการบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับในพระธาตุเจดีย์ นะครับชั้นหนึ่งนะครับในเจดีย์อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของวัดถ้ำเสือนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ ตรงตีนเขานะครับเขานี่ใหญ่มากเลยนะครับสูงมากเลยแล้วก็ ตอนนี้เราจะไป ในถ้ำนะครับเราจะเข้าไปในถ้ำดู ข้างในวัดถ้ำเสือนะครับตรงทางเข้ามันอยู่ข้างในนั้นนะครับ แล้วก็จะได้ดูกันว่าข้างในมันเป็นยังไงโอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปใน ถ้ำเสือแล้วนะครับวัดถ้ำเสือ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในถ้ำเสือแล้วนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศข้างในถ้ำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสือ ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในถ้ำนะครับวัดถ้ำเสือนี่นะครับ และตรงนี้ก็เป็น ทางสิ้นสุดนะครับในถ้ำวัดถ้ำเสือนะครับ ก็ทำไมถึงชื่อว่าวัดถ้ำเสือนะครับก็สมัยก่อนเนี่ย เคยมีเสือหลายตัวเลยนะครับมาหลบอาศัย ในถ้ำแถวๆนี้นะครับ ก็เลยชื่อว่าวัดถ้ำเสือ แถวๆวัดถ้ำเสือก็มีลิงอยู่หลายตัวนะครับสมัยก่อนนี่เสืออยู่นะครับตอนนี้ลิงอยู่ และเสียงดังๆที่ได้ยินนี่ก็คือลิงที่กระโดดบนหลังคาข้างบนเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เสียงดังนะครับ ก็ระวังหน่อยนะครับถ้าเผื่อมาตรงนี้ลิงเยอะนะครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ภายใน area ของวัดนี้ก็จะมีทางขึ้นไปดูวิวนะครับ ก็นะครับเข้าไปทางนี้แหละครับและตรงนี้มันก็จะมีป้ายนะครับ เขาบอกว่าโปรดระวังลิงนะครับเพราะว่าที่นี่ลิงเหมือนกับจะดุนะครับ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับกระเป๋าของทุกๆคนนะครับถ้าเผื่อมาก็นะ และนี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปข้างบนเขานะครับเพื่อที่จะชมวิวนะครับตรงนี้เขาก็เขียนว่ามีบันได 1,260 ขั้นนะครับ แต่ดูแล้วเหมือนกับจะปิดนะครับข้างบนนี้ประตูจะปิดนะครับขึ้นไปชมวิวข้างบนภูเขานะครับก็ อาจจะถือว่าโชคดีก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสูงนะครับ ผมยัง ไม่แน่ใจเลยครับว่าถ้าเปิดมันเปิดเนี่ยผมจะขึ้นไปดีไหมนะฮะ ก็นอกจากถ้ำเสือนะครับ ก็จะมีถ้ำอื่นๆอีกหลายถ้ำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางไปถ้ำพวกนั้นนะครับ ซึ่งเขาก็โชว์ว่า จะมีถ้ำมือเสือ ถ้ำลูกธนูถ้ำลอดแล้วก็ถ้ำปลาไหลนะครับ ไปทางนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ข้างหลังป้ายนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ใน area ของวัดถ้ำเสือเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางขึ้นนะครับสำหรับคนที่ประสงค์จะ ไปดูถ้ำมือเสือถ้ำลูกธนูถ้ำลอดแล้วก็ถ้ำปลาไหลนะครับ เขาก็จะเรียกว่าแดนอัศจรรย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ บันไดนี้แค่ 180 ขั้นเองนะครับ ซึ่งใครก็น่าจะขึ้นไหวนะครับ แต่ก็อีกทีนึงนะคะ เขาก็จะมีป้ายนะครับ ห้ามเล่นกับหมา ห้ามเล่นกับลิงนะครับ อุ้ยนี่มาแล้วตัวหนึ่งตัวเล็ก โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว บางทีมันก็วิ่งไล่กันนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเล่นหรือว่าซีเรียสนะครับ ก็อย่า ไปจับมันดีกว่านะครับ พวกลิงแถวแถววัดเนี่ยนะฮะ ครับคนก็มานมัสการพระเจ้าแม่กวนอิมนะครับ บางทีเจ้าลิง ซนๆก็ แอบเอาดอกไม้ ไปเองนะครับ ไม่รู้มันจะเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปกินนะฮะเนี่ยดูดิ ลิงเป็นอะไรที่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลา มาที่นี่ นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือวัดถ้ำเสือที่จังหวัด Krabi นะครับ ก็ถ้าเผื่อ ใครมาจังหวัด Krabi มาเที่ยวทะเลนะครับ ก็อย่าลืมมาแวะที่วัดถ้ำเสือด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็น one of top attraction ที่จังหวัด Krabi เลยนะครับ ผมขอลาก่อนนะครับสำหรับคราวนี้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ